ใช่ค่ะ ใช่ เป็นเลยยิ่งใหญ่ ยิ่งดี ถ้าทีนี้เขาว่าเอานี่เอาแต่ศีลห้าก็
เอามาดู
โ
หมดแล้ว หมดแล้วลูก
จุติ
โอมพิฆเนศยมะนะมหา โอมพิฆเนศสายะนะมหา
โอมศรีคเนสายะนะมหา
โอมศรีคเนสายะนะมหา
โอ้โทษ
โอมศรีคเนสายะนะมหา โอมศรีคเนสายะนะมหา
มันเป็นหน่วย
มันหน่วยบักพร้าว บ่ขยันมันบ่นี่ ถ้ามันอ่อนกินได้อยู่ค่ะ
นะมหา โอมศรีคเนสยะนะมหา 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 สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ เอาเร็ว ครับ
ทีละอันลูก ทีละอัน ทีละอัน
และทีมงานให้ตลอดปลอดภัย มีโชค มีชัย ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเด้อ
สำเร็จ สำเร็จ
สำเร็จ สำเร็จ สาธุ
จับปัดเป่าหมู่มารให้ออกไป
โอมชัยยะวิรณากาเย สิทธิ สิคเนสายะ โมกขตรยันติ กฤษณา กัตตรันดา อันติกฤษณากายะ อัตตนันติ สินาเท หรยกตนันติ กฤษณา ดาวมงคล ชัยยะวัสนันติ กฤษณา สิคเนสายะ วันทนัมมากากตา สิคเนสายะ โมกขตรยันติ กฤษณา สิคเน
อันนั้น 92 อันนี้ 492
จะอื่นไหม
ไม่เป็นไรครับ
492
ตัวเดียวกันค่ะ
แต่ 92
อันนั้น 192
เออ นี่ก็
492 เดียวกันเลย
คล้ายๆ กัน คล้ายๆ กัน เหมือนตัวเดียวกัน
ขึ้นหนึ่งขึ้นสองก็คือ
ทีละลูกครับ ค่อยๆ กินครับ ค่อยๆ กินครับ
อ๋อ น้องดาวก็ท่านได้ให้ เดี๋ยวจุดให้ก่อนก็ได้ ให้จุดเลยแม่นบ่
วันทรัมมากาเย สิทธิ สิคเนสายะ โมกขตรณากากตา สิทธิมหามงคลกายะ อัตตนันติ กฤษณา ดาวมงคล อิทธิรัญชนันติ กฤษณา อิทธิโมกขตรยันติ สิทธิมหาบารมี
ก็เห็นแล้วเนาะ ก็ดูเอาเด้อ
มหาบารมี
ขอบคุณนะครับ ทีนี้ที่แนะนำมาคำไหว้
อายบอนคุณใส่น้ำ
นี่หน่อยร่วมด้วย ขอองค์พ่อจงคุ้มครองครอบครัวของพลายทองคำ น้องดาวเรือง
ขอให้สมพร
พิฆเนศ
ที่ขอไว้
คุ้มครองลูกหลานให้เจริญรุ่งเรือง
และช้างบางช้างพลาย
แล้วก็สำเร็จในสิ่งที่คิดและหวังและปรารถนาไว้เด้อมีชื่อมีเสียงก้าวไปเดินหน้าไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ
ในกำลังกายของท่าน
ครับ ครับ
สำเร็จในทุกๆด้านที่ลูกปรารถนานะครับผม
เดี๋ยวเอาไปแม่ แม่รับก่อนครับ
สาธุสาธุ
กลับลงกลับลงมันกลับลงครับครับกลับไปดีเสียง ครับ หนึ่ง ครับ
อย่าลืมนะ FC อันนี้มันก็เป็นความเชื่อนะ ความเชื่อส่วนบุคคล พิจารณญาณเอาแต่ที่บ้านได้192อยู่นี่ได้492นะครับ FC
เนี่ยไปขอพรก่อนเลยตั้งแต่ขอพรเลยพี่เจน้องดาว
ขอข้างในนี่ได้ตัว
บอสิไปจุด
ที่กัน
ขออยู่นี่เลยสิไปตั้ง
เออ ก็เรายังไง
เดี๋ยว เดี๋ยวเคาะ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 
จับปั่นให้ฟังพ่อพ่อคน
ให้ฉันจับจังไหน
ใช่
ให้ฉันจับไปซื้อสิ
ไปแล้ว
จะยิง
ไทยเห็นน้องดาวไทย
เย็นไปทางพูดเลยจะเห็นชัดเย็นไปทางทางมันเยเกตจะเห็นชัด
แล้วจับ
จะปฏิกาจะแม่เพิ่นติ
ครับ เอา เอา เอา
มองเห็นก็มันนี่เลย
เอาลง
ใช่ค่ะใช่ หลักชัดๆกล่าววันนี้กล่าวบูชาของท่านแล้ว
มันเสียบนะครับเนี่ย
ห้าพุทธนะคะค่ะพี่นิก ขอบคุณนะคะ ถือศีลแปดเลยยิ่งใหญ่ ยิ่งดี ค่ะพี่นิกเพราะว่าเราเอาอันนี้เอาแต่ศีลห้าก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องดังๆ ชัดๆ แล้ววันนี้กล่าวบูชา
เดี๋ยวกล้องมานี้หน่อยเจ๊
แล้ว อย่างน้อยก็มีคุณค่า
เห็นไหมคะ
เอา
เห็นไหม ก็ถือกล่องมาเป็นตาอุที่ตาไล่
นี่ครับ เอามาดูฝั่งนี้ มา
นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะ
ฝั่งนี้ด้วย เอา
เออ ฝั่งนี้อันนี้ชัดอยู่ เห็นไหม เออ ชัดชัด
ถือเบียร์ด้วยนะ ถือของโคก
อะไรอีกลูก กินอย่างไร
กินอันผักก็กินได้ค่ะ องุ่นก็กินได้ค่ะ
เอา
เฮ้ย ถอย ถอย ถอย
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาหาแม่
อย่าเข้ามา
เอา
ตาเราเบา
ตาบ่ขวาง ตาเบา
เย็นนะ
โมชนันติ กฤษณา คัญชะอัตถะรันติ คัญชะโมกขตรณากากตา สิกเนสายะ ปัจจุ
อารมณ์ดี ได้ยินแล้ว ได้ยินเสียงดนตรี
โอ้ย
บูชาที่ละทาง โอ้ ประตู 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 ประตูไม่ได้ ข้างหลังเลย
เดี๋ยวยังเราคนนอนอยู่
อันนี้คือกล่าวทั้ง 80 องค์ใช่ไหมคะ 80 หรือเท่าไหร่องค์ 108 องค์ที่เราไปไหว้
108
ชื่อขององค์พ่อทั้ง 108 องค์
การบูชาทั้ง 108 อวตาร
ดาว ที่นี่กันที่หักมาเป็นไหน
เดี๋ยวไหว้ให้ครบองค์ก่อน ทั้ง 108 องค์ก่อน เออ
ยาวเลย
108 108 องค์
เอา
นมหา นมหา นมหา
หัวประดอกทำผลไม้ ใช้ฟันโซนบ้าน นี่ โลผลไม้ไปให้เป็นโชคของ บ้านบ้านของน้องเราน้องโอนตลาดน้องเรา เอกหนึ่งเอกน้องขาที่นี่ตา สาธุ
108 องค์ ชื่อขององค์พ่อทั้ง108องค์เลย เราไปไหว้เราจะต้องลงท้ายด้วยนมหา คือเพิ่นท่องชื่อเพิ่นพ่อกะนมหา นมหารู้สึกไง
เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเขาจะกินหมดก่อนค่ะทีนี้เดี๋ยวก็จะกินหมดก่อนนะคะรีบไปกินข้าวก่อน เอาละแค่นี้น้อง
โอ้ย ครับ ครับ
ไม่ครบ108
เงินค่ะที่ ติดไปตลอดค่ะแต่เขียนก็ได้เอาบ้อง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 ค่ะ เอาบ้องบ้องติ๊กบ้องบ้อง ค่ะขอบคุณนะคะ มันเป็นประตู อันกระจกนะคะที่เดี๋ยวอยากให้เอง
ติดพุง
เอาขึ้นไม่เอาได้ด้วยค่ะพี่น้องเป็นกระจกอย่าง
มันแคบมันติดพุง
จะเลื่อนอีกไหม
ครับ ครับเชิญ
อี
เราคอยเนี่ย แน่นลงข้อเลย ที่ไม่ได้จำเลย
ยำมาก พูด พูด
พูด รู้ยัดไปลึกลงไปเลยทำ
อ๋อ ช้างอยู่ที่จังหวัด
แตกแล้ว
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่ในหมู่บ้าน
เบาๆ เบาๆ ค่ะ
ค่ะ น้องอยู่ในหมู่บ้านช้างบ้านปะกางค่ะ โอ้ย คุณอ่ะ คุณอ่ะ
ตามสบาย เดี๋ยวไปล้าง
เต็มนอกเต็ม
อร่อยมาก
ตักได้เลยค่ะ แซ่บแฮง แซ่บแฮง แต่ยำทั้งลูก แต่ยำทั้งลูกเลย
บ่ได้มา บางครั้งก็ไปขึ้นอีก
บางครั้งก็บ่เอาขึ้นอีก
บอกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาเนี่ย ปกติเฮาพักบ่ขาดนี่นะ
เนี่ย ขึ้นชื่อเลยนะคะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นเดียว
ลุงดำแล้วเราไปมี
ที่หมดนะคะ
มัดใส่เอว สาหายได้แล้ว
ไม่รู้ค่ะ ดูไม่ออก ไม่ใช่เอาตัวนี้ค่ะ เอาตัวนี้
อร่อยมากค่ะ
ที่อยู่ที่หน้าบ้านก็
จ้
า ป้านาง สวัสดีค่ะ ป้านางอยู่ไส ใช่ค่ะ หน้ามาหา เราจับอันนี้ไม่ได้ เราก็เอาแต่คำสุดท้าย แม่ค่ะ พี่ประทีปนี่ล่ะค่ะ ที่ว่าค่ะ เดี๋ยวลงไปค่ะ นะคะ ขึ้นรถก่อน ค่ะ พี่เดือน
อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดี
แม่นค่ะ พี่แหม่มเต้นกลางสายฝนมื้อนี้เพิ่นอยู่ เพิ่นมีความสุขค่ะ
เพิ่นให้พรมื้อนี้ องค์พ่อเพิ่นให้พร ฝนเลยตก ฮู้ว่าน้องดาวสิได้มา
ค่ะ ปกติเครื่องบ่ฮ้อนดอกค่ะ เครื่องบ่ฮ้อน
ฝนตกเครื่องจั่งบ่ฮ้อน ไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ
แม่นค่ะ อารมณ์ดีค่ะ
ฮึบ เอาดีๆ ดีๆ หันหน้า หันหน้ามาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ เออ ดูก่อน เดี๋ยวนะ ดีๆ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ
ยกขึ้นบ่ลูก ยกขึ้นบ่
เอา ฮึบ
มาลูก โอ้ เก่ง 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 เก่ง
เฮ้ย มา